หากคุณยังจำสามพี่น้องและซีรีส์ที่ขึ้นชื่อว่าครอบครัวอันอบอุ่นได้ เชื่อว่าถักทอรักที่ปลายฝันคงเป็นอันดับต้นๆที่เราจะนึกถึง และวันนี้เราจะมาป้ายยาพี่คนโตอย่างซ่งเวยหลงนั่นเองค่ะ หนุ่มหล่อสายบู๊ซ่งเวยหลง ผ่านงานแสดงมาแล้วหลายเรื่อง ไม่ว่าจะย้อนยุคหรือปัจจุบัน เรามักจะเห็นเขาในบทบาทเท่ๆอยู่เสมอ สู้กันมันสะใจไปเลย สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้อมไหน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินิติ่งจ้า ที่ไหนมีหนุ่มหล่อ ที่ไหนมีสาวสวย มินิติ่งไม่เคยพลาด เราพร้อมมาป้ายยาทุกคนให้ตกหลุมรักพวกเขา ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่า คลิปนี้สร้างขึ้นจากความชอบ ความสนใจของผู้เล่า เป็นการรวบรวมข้อมูลมาสรุปและแบ่งปัน เพื่อตกคุณผู้ฟังที่น่ารักมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ซ่งเวยหลง นักแสดงจีนแผ่นดินใหญ่ เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปีนี้อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วจ้า ปัจจุบันเว่ยป๋อของเขามีผู้ติดตามกว่า สิบห้าจุดศูนย์ห้า ล้านคน ยอดรวมการมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นแชร์ คอมเมนต์ หรือกดไลค์ ทะลุ หนึ่งร้อยสาม ล้านครั้ง ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
เมื่ออายุได้ เก้า ขวบ เขาเริ่มสนใจศิลปะการต่อสู้ หลังจากชมภาพยนตร์เรื่อง The New Legend of Shaolin จึงได้เข้าเรียนศิลปะการต่อสู้วูสู้ ต่อด้วยโรงเรียนสอนกังฟู Shaolin Tago Martial Arts School ถึงว่าล่ะ ทำไมสู้เก่งบู๊มันสะใจทุกเรื่องเลย ในปี สองพันสิบห้า เขาได้เซ็นสัญญากับหยูเจิ้ง Studio และเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักแสดงอย่างเป็นทางการ โดยได้ปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ Run for Time Game Show และ Day Day Up Talk Show ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในจีน ปี สองพันสิบหก เขาได้เดบิวต์ผลงานการแสดงในซีรีส์แฟนตาซี Demon Girl ทู และยังร่วมแสดงในภาพยนตร์จีนเกาหลีเรื่อง Catman รวมถึงภาพยนตร์วัยรุ่น Passage of My Youth วัยรักวัยฝัน ซึ่งสามารถรับชมได้ทาง ไอชีอี หลังจากนั้นก็มีผลงานเรื่อยๆ เช่น Long for You ปี สองพันสิบเจ็ด Untouchable Lovers ปี สองพันสิบแปด หนัง Love the Way You Are สองพันสิบเก้า Find Yourself 下一站是幸福 Beautiful Reborn Flower หยุดรักไว้กลางใจ บัณฑิตหน้าหวานอลหม่านหัวใจ ถักทอรักที่ปลายฝันในปี สองพันยี่สิบ ต่อด้วยปี สองพันยี่สิบสาม อีกสองเรื่องยอดบุรุษพลิกคดี The Bionic Life ไขคดีปริศนามนุษย์ไบโอนิก และ สองพันยี่สิบห้า เรื่อง ปรารถนาสองฟากฟ้า Youthful Glory และเจ็ดคัมภีร์ผนึกมาร และวันนี้เราก็จะมารีวิวสั้นๆ สามถึงสี่ เรื่องพอเป็นน้ำจิ้มสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามเขา จะได้รู้จักและหลงรักเขาคนนี้มากขึ้นค่ะ Go Ahead หรือทักทอรักที่ปลายฝัน มีให้ชมหลายช่องทางเลย ถือเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากจริงๆ ทุกเสียงต่างยกให้เป็นซีรีส์น้ำดี ซ่งเวยหลง รับบทเป็น หลิงเซียว พี่ชายคนโตของบ้าน จริงๆ แล้วเป็นพี่น้องต่างสายเลือด ต่างพ่อต่างแม่ แต่ทั้งสามคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กจนโต นางเอกเป็นน้องเล็กที่เป็นที่รักของพี่ชายทั้งสอง เขาดูแลปกป้องเธออย่างดี แม้จะเติบโตมากับเหล่าพ่อเลี้ยงเดี่ยว ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตขาดอะไรเลย ปมหลักของเรื่องมาจากครอบครัวเก่าที่ตามติดเป็นเงา คอยสร้างบาดแผลให้ตัวละคร ต้องติดตามว่าพวกเขาจะก้าวข้ามและแก้ปัญหานั้นอย่างไร ใครที่ยังไม่ได้ดูบอกเลยว่าพลาดมากค่ะ ยอดบุรุษพลิกคดีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตอน นำแสดงโดย จิงป๋อหรัน ซ่งเวยหลง กัวเฉิง หงเหยา วังตั๋ว และจางซูหลุน ช่วง on air กระแสมาแรงทั้งไทยและจีน ในเรื่องนี้ซ่งเวยหลง รับบทเป็น จางผิง ชายหนุ่มผู้หลงไหลคดีปริศนา และยังเป็นพ่อหนุ่มขายบะหมี่ผู้จริงใจ ตรงไปตรงมาและไร้เดียงสา เขามีความสามารถในการอนุมานระดับอัจฉริยะเพื่อไขคดีต่างๆ แต่เปิดเรื่องมาดูเหมือนจางผิงจะไม่ค่อยถูกชะตากับใต้เท้าหลัน ที่รับบทโดยจิงป๋อหรันเท่าไหร่ แต่คนดูอย่าเพิ่งถอยค่ะ เพราะไม่นานทั้งคู่ที่นิสัยต่างกันสุดขั้วก็กลายเป็นสหายรู้ใจ ที่ร่วมมือกันไขคดีปริศนามากมาย แอบกระซิบเลยว่าทั้งสนุกทั้งฟินมากค่ะ The Bionic Life ไขคดีปริศนามนุษย์ไบโอนิก ทั้งหมด สิบสอง ตอน ซีรีส์แนวลึกลับไซไฟสืบสวนที่มาพร้อมพล็อตล้ำสมัย นำแสดงโดยซ่งเว่ยหลงและเหวินฉี เรื่องราวเล่าถึงมนุษย์ไบโอนิก ตามความเข้าใจคือคล้ายการโคลนนิ่งมนุษย์ ที่เกิดขึ้นในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าเกินจินตนาการ ปัญหาคือมนุษย์ไบโอนิกไม่เพียงแค่เลียนแบบรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังมีความคิด ความรู้สึกเป็นของตัวเองอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาอาจต้องการแทนที่ตัวจริง จนก่อให้เกิดความกังวลในสังคม รัฐบาลจึงออกกฎหมายห้ามผลิต ซื้อขายมนุษย์ไบโอนิก สิ่งที่น่ากลัวคือ แทบจะแยกไม่ออกด้วยตาเปล่าว่า ใครคือคนจริง ใครคือไบโอนิก ในเรื่องซ่งเว่ยหลง รับบทเฉิงนั่ว พระเอกสาย bad บทบาทนี้มาในลุคเซอร์เซอร์ มีเครานิดๆ ต่างจากเรื่องอื่นที่หล่อใสกริบ ส่วนเหวินฉี รับบทอันชิว หญิงสาวที่เก่งเรื่องความเห็นอกเห็นใจ และเป็นคนที่ช่วยดึงให้พระเอกที่ใจร้อนมีสมดุลมากขึ้น ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันไขคดีเต็มไปด้วยปริศนา ซีรีส์เรื่องนี้สามารถรับชมได้ทางไอชีอี เรื่องเจ็ดคัมภีร์ผนึกมารกับทีมฟีนิกซ์ของเขาจากทางยูกุ เป็นเรื่องแปลกๆลี้ลับไขคดี ผจญภัยล่าหาความจริงซึ่งเป็นแนวที่ดิฉันชอบเลย เรื่องนี้เล่าย้อนไปในยุคโบราณ ได้มีอุกกาบาตลูกหนึ่งตกลงที่สันเขาเฟิง พร้อมกับนำพาสิ่งมีชีวิตลึกลับทั้งเจ็ดมาด้วย มันได้ทำลายจิตสำนึกและปลุกปั่นความชั่วร้าย เพื่อยับยั้งหายนะ นักปราชญ์โบราณและลูกศิษย์ของเขา จึงร่วมกันผนึกมันไว้ไม่ให้ก่อกรรมอีก แต่ก็อาจเป็นการผนึกได้เพียงชั่วคราว จากนั้นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่จะพาเราไปไขคดีนั่นนี่ เริ่มจากเหตุการณ์ประหลาดที่ทะเลสาบล่อหมา เมื่อเกิดคดีฆาตกรรมด้วยหุ่นเชิดเส้นเอ็น ทุกคนลองคิดดูนะ ปกติถ้าเราเห็นใครโดนแทงต่อหน้า ขาก็คงขยับไม่ได้แล้วใช่ไหม แต่พอเป็นหุ่นเชิดเส้นเอ็นนี่ทั้งสยองทั้งน่ากลัว
หลายปีต่อมาพระนางได้มาพบกัน พร้อมซีนเปิดตัวที่ โอ้ยไม่อยากจะ spoil ต้องไปดูเองค่ะ และด้วยความที่เป็นซีรีส์แนวต่อสู้ พระนางสู้เก่งทั้งคู่ costume ก็จัดมาเป๊ะ เท่ ถูกใจ สู้กันฉับไว คล่องตัว ไม่เกะกะเลย เรื่องนี้ซ่งเวยหลงรับบทลู่เหลิน พระเอกสุดเท่ของเรา ที่พยายามหาทุกทางเพื่อช่วยน้องสาว หลิวเฮ่าฉุนรับบทมู่ใต้ นางเอกที่น่ารักมาก เก่ง แต่พอถึงเวลาจะงองแงก็น้ำตาร่วงง่ายเหลือเกิน แถมคนอะไรร้องไห้ได้น่ารักขนาดนี้ เอ็นดู เอารุ่ยเผิงรับบทหวานซาน เรื่องนี้สลัดภาพจอมมารเผด็จการทิ้งไปเลย แต่ส่วนตัวก็ชอบนะ ดูใกล้เคียงตัวจริงมากขึ้น ถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงคลิปเอาแต่ละคลิปได้เลย หวังอี้ถิงรับบทแย่นหงซา ตอนแรกๆอาจจะดูเล่นตัว คุณหนูเอาแต่ใจไปหน่อย แต่ไม่นานก็ติดนางเอกมาก และยังมีอีกสองนักแสดงที่เรามักจะเห็นบ่อยในหลายซีรีส์ จางอี้ชี รับบทเฉาเหยียนฮวา หยางหาวเฮาหยีรับบทเสินกุล
认图，走一遭去。
ส่วนเรื่องล่าสุดที่รอคอยคือเรื่อง Shine on Me ซ่งเวยหลงประกบคู่นางเอกสาวสวย เจ้าจิ้นไม้ค่ะ มีตัวอย่างมาแล้วทาง วี ที วี น่าดูอีกแล้ว และเรื่อง Love for You เยโกกุโถ เล่นคู่จางจิ้งอี ได้ข่าวว่าปิดกล้องแล้ว เป็นเรื่องที่ดัดแปลงมาจากนิยาย แพลตฟอร์มออกอากาศ มังโก้ทีวี และฮูนันทีวี เป็นไงกันบ้างคะ เรื่องที่เราได้เอ่ยไป ดูเรื่องไหนกันแล้วบ้าง ผู้ฟังก็จะบอกแอดจะบอกน่าดูทุกเรื่อง โอ้โอเอาเป็นว่าใครสายโรแมนติกดราม่ากดจองไว้เลยค่ะ หลังดูจบแล้ว หวังว่าทุกคนจะตกหลุมรักซ่งเวยหลงไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน สามารถกระซิบบอกกันได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย